ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบ้านไร่พารวยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกสลัดกันครับ สลัดที่ย้ายออกจากกระถางนะครับ อ๋อ ไม่ใช่กระถางครับ พูดผิดครับ ออกจากถาดเพาะนะครับผม อ่า ถึงระยะเวลาที่เราต้องเอาลงดินนะครับ นี่ครับ สลัด อันนี้เป็น green oak นะครับ อันนี้ก็จะมี green oak แล้วก็มี cos สลัด cos ด้วยครับ แล้วก็ อ่า red oak ครับผม ก็จะมี red Batavia ด้วยนะครับ ปนๆกันนะครับ เพราะว่ามัน ตอนที่ว่าเพาะเมล็ดน่ะ คือหว่านปนกันไปครับผม นี่ครับ นี่ครับ red Batavia โอเคครับผม ไปเราไปปลูก สลัดกันครับผม นี่ครับ เวลาเราออกปลูกแล้วออกออกมาแบบนี้นะครับ อ่า เราจะรดน้ำแค่ตอนเช้านะครับ แบบรดไม่ต้องเปียกมากนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาออกมาทั้ง ทั้งดินที่เราเพาะไว้เลยนะครับผม โอเคครับ ก่อนปลูกนะครับ สำคัญเลย อย่าลืมพรวนดินนะครับผม พรวนดินใส่ปุ๋ย อ่า ผสมขี้วัวเข้าไปครับ ตรงนี้ยังไม่ได้พรวนนะครับ เดี๋ยวจะพรวนไปเพาะ เอาลงไปปลูกทีละถาดนะครับ พรวนทีละถาด ค่อยๆทำนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีเอาเนี่ยครับ เอาสลัดออกจากถาดเพาะนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ตัวนี้จะเป็นถาดเพาะเล็กนะครับ นี่ครับ จะเป็นก้นก้นสามเหลี่ยม ก็เราก็แค่บีบบีบข้างล่างนี่ครับ บีบเลยครับ แตกไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ แล้วก็ ดึงขึ้นมา นี่ครับ ก็จะได้มาทั้งนี่เลย ทั้งดิน ครับ รากไม่ขาดด้วยครับ เราก็วางไว้ก่อน นี่ครับ บีบครับ บีบก่อน นะครับ บีบ แล้วก็ดึงขึ้นมา ค่อยๆดึงนะครับ นี่ นี่ครับ เราก็จะได้มา ทั้งรากทั้งต้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับ โอเค กล้องมีโฟกัสเลย อ่ะ โอเคครับ โฟกัสละ นะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆครับ นะครับ ถาดนี้รู้สึกว่าจะ ใช้มาสามครั้งแล้วมั้งครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ เราใช้แล้วเราก็เดี๋ยวเราไปใส่ดินแล้วก็เตรียม แยกต้นสลัดออกจากกระถางต่อครับผม ถ้ามันแตกแล้วไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถาดนี้แค่ยี่สิบบาทเอง นะครับ หาซื้อง่ายๆครับผม อ่าครับผม มาครับ เอาออกจากถาดแล้วก็เดี๋ยวมาลงดินครับนี่ครับ ลงดินไปเรียบร้อยแล้วครับ ระยะ ในการลงดินนะครับ ประมาณนี้ครับหนึ่งคืบ คืบหนึ่งก็ลองไปวัดดูนะครับ ที่ไม้บรรทัดที่ผมเคยวัดประมาณสิบหก สิบเจ็ดเซนได้มั้งครับ นี่ครับระยะ ประมาณนี้ครับหนึ่งคืบ อ่าเพื่อนๆจะคิดว่ามันไกลนะครับ ไม่ไกลนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว red oak green oak อย่างเงี้ยครับสลัดคอสนะครับ พอมันโตมันจะเป็นทรงพุ่มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับ ที่ปลูกก่อนหน้านี้นะครับ อ่ารุ่นนี้น่าจะประมาณมีนานะครับ ประมาณกลางเดือนมีนา นี่ครับเป็นทรงพุ่ม ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้พรวนดินเลย อ่าต้องพรวนดินใส่ปุ๋ยสักหน่อยนะครับ เพราะว่าดินเป็นดินเหนียวนี่ครับ ดินนี้ไรเป็นดินเหนียวครับ เพราะน้ำมันลงไปไม่ถึงราก นี่ครับดูระยะระยะก็ประมาณ นี่ครับหนึ่งคืบ หนึ่งคืบนี่ผมยังว่าใกล้นะครับ ปกติผมที่ผมเคยปลูกก่อนนั้นเนี่ยผมปลูกยี่สิบเซน แต่พอดีตรงนี้เป็นสลัดที่ว่า เหลือจากการเพาะเมล็ดนะครับ มันเกิดขึ้นมาตามทีหลังอีกทีหนึ่ง แยกออกมาครับ เป็นไงครับไปชมสลัดก่อนหน้านี้ที่ปลูกนะครับโอเคเรามาปลูกของเราต่อนะครับ ครับวัดไปเลย นี่หนึ่งคืบ นะครับ แล้วขุดหลุม พอดีปกติ ผมทำวันนี้ผมมาถ่ายคนเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียวไม่มีคนถ่ายให้ ก็เลยต้องใช้มือขุดหลุมครับปกติยังใช้ เสียมนะครับทำเป็นหลุม คืบ พอได้แถวแรกเดี๋ยวแถวที่สองก็จะได้อีกครับ ระยะ นี่ครับ แล้วปลูกก็เอาดินมากบ แล้วก็กดด้วยนะครับกดนิดนึงนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า ผมจะมาดูพาทำอ่า การเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดสลัด จากดิน ดินที่เราทำเองนะครับพีทมอสที่เราทำเองครับ เราผสมดินเองปลูกเองนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ การปลูกสลัด ย้ายกล้าสลัดจากไอ ถาดเพาะนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลูกให้เสร็จก่อนนะครับพอดี มาคนเดียวมาในไร่คนเดียวครับ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับผม โอเคครับ ดูแล้วเพื่อน กดบีบนะครับ บีบแล้วก็ดึงออกค่อยๆดึงออกนะครับ ครับผมเทคนิคเมื่อกี้เทคนิคการเอาสลัดออกจาก ถาดเพาะนะครับ พอดีถาดเพาะเมื่อกี้เป็นถาดสามเหลี่ยมครับมันเป็นตูดสามเหลี่ยม นะครับ ถาดนั้นมันเป็นถาดเล็กนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นถาดใหญ่ตัวนี้จะ น่าจะร้อยสองสองต้นได้มั้งครับ ตัวนี้จะบีบออกจะบีบออกไม่ได้นะครับ นี่ครับตัวช่วยของเรา ไม้นะครับ เพราะว่า ตรงตูดมันจะมีรู เพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ จะมีรู เราก็จะเอาไม้นะครับ แทงเข้าไปในรูเพื่อให้ต้นสลัดมันขึ้นมานะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนี่ครับลองดูตัวนี้ ต้องขออภัยด้วยครับพอดีมาคนเดียว นี่ครับเห็นไหมค่อยๆดันขึ้นนะครับ นี่ ใช้เป็นไม้ลูกชิ้นไม้อะไรก็ได้นะครับ นี่ครับนี่ ขึ้นมาแล้ว นี่ นี่ครับ ดูอีกต้น ต้นนี้ก็ได้นี่ นี่ครับ เสียบแล้วก็ดันขึ้นมาครับ นี่ครับมันก็จะได้ต้นที่สมบูรณ์นะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ อ่าไม้ตะเกียบก็ได้นะครับไม้ตะเกียบจะพอดีรูเลย นะครับ โอเคครับผม ครับ เรียบร้อยครับผม เอาปลูกย้ายจากในถาดมาลง ที่แปลงนะครับ วันนี้ก็เลยเอาสมืดค่ำเลยครับนี่ครับมองอะไรไม่เห็นเลย เพราะว่าสลัดมันต้องปลูกตอนเย็นนะครับ พอดีวันนี้ผมเข้ามาในไร่มืดหน่อยครับ พอดีติดงานประจำครับผม เพราะว่าไม่ย้ายก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ ที่อยู่ในถาดเพาะน่ะ รดน้ำวันหนึ่งสี่ครั้งห้าครั้งนะครับเพราะว่า หลุมถาดน่ะมันเล็กครับแล้วสลัดมันต้องการน้ำมาก ถ้าผมไม่ย้ายวันนี้ โอกาสที่จะตายก็มีนะครับเพราะว่าผมทำงานประจำ ไม่มีคนดูแลช่วยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ มัน การปลูกสลัดมันก็ไม่ได้ปลูกไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับ ลองศึกษากันไปเพราะว่า ผมก่อนหน้านี้ก็ ลองผิดลองถูกมาเหมือนกันครับ ลองทำจากน้อยๆแล้วก็ค่อยขยับขยายมาทำ เยอะๆครับตอนแรกก็ลองปลูกในกระถางก่อน พอเรารู้ว่าสลัดมันมันชอบดินแบบไหน ชอบน้ำยังไงอะไรเงี้ยนะครับอากาศแบบไหน แล้วก็จะปลูกง่ายขึ้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆ ท่านใดนะครับที่ ปลูกสลัดอยู่ แล้วมีความรู้หรือคำแนะนำอื่นๆนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ผมยอมผมน้อมรับฟัง ทุกท่านนะครับที่แสดงความคิดเห็นมานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กัน นะครับ โอเคครับ มืดแล้วครับวันนี้ ที่จริงมันต้องรดน้ำด้วยนะครับแต่ว่าพอดี มันมืดแล้วผมก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องออกมาแต่เช้าครับ เพื่อจะมารดน้ำครับผม โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ